ทุกท่านครับ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อว่าเป็นความจริง แต่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ประเทศไทย แท้จริงแล้วเป็นดินแดนแบบไหนกันแน่ ในค่ำคืนที่กลุ่มผู้สูงวัยจากสังคมชั้นสูงของอเมริกา ต้องร่อนลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ พวกเขาได้เป็นประจักษ์พยานในภาพเหตุการณ์ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนตลอดชั่วชีวิต ใจกลางงานเคาท์ดาวน์ที่มีผู้คนนับล้านมารวมตัวกัน ความจริงอันน่าตื่นตะลึงได้ปรากฏขึ้น โรเบิร์ต เฮนเดอร์สัน ซี อี โอ ระดับพันล้านผู้คร่ำหวอดในซิลิคอนวัลเลย์มากว่า เจ็ดสิบ ปี ได้รับแรงสั่นสะเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงในคืนนั้น อดีตศาสตราจารย์แพทย์จากฮาร์วาร์ดถึงกับหลั่งน้ำตา และตำนานนักลงทุนแห่งวอลล์สตรีทถึงกับพูดไม่ออก สิ่งที่เราสูญเสียไปตลอดชีวิตคืออะไร บัดนี้ พวกเขาเข้าใจแล้ว คลิปวิดีโอเหตุการณ์ในคืนนั้น แพร่สะพัดไปทั่วโลกผ่าน ซี เอ็น เอ็น สังคมอเมริกันตกอยู่ในประเด็นถกเถียงอันดุเดือด คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นที่กรุงเทพ เรื่องราวประสบการณ์ในไทย ที่กลุ่มผู้เฒ่าชาวอเมริกันผู้มั่งคั่ง ซึ่งเดิมทีตั้งใจจะไปตีกอล์ฟที่ฟิลิปปินส์ เมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วคาดไม่ถึง ผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโรเบิร์ต เฮนเดอร์สัน ปีนี้อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ผมเคยบริหารบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ในซิลิคอนวัลเลย์และเกษียณเมื่อ ห้า ปีก่อน เมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว ผมกับเพื่อนเก่าสมัยมหาวิทยาลัยรวม หก คน วางแผนทริปพิเศษ ทริปคนวัยเกษียณ เพื่อไปพักผ่อนที่กอล์ฟรีสอร์ทสุดหรูในกรุงมะนิลาฟิลิปปินส์ เพื่อนร่วมทริปของผม มีทั้ง เดวิด อดีตศาสตราจารย์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดไมผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนที่ทำงานในวอลล์สตรีทมา สี่สิบ ปีและเจมส์ หุ้นส่วนสำนักงานกฎหมายชื่อดัง พวกเราต่างประสบความสำเร็จในแวดวงของตน และกำลังใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมั่งคั่ง เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวขนาด สิบสอง ที่นั่งที่บินตรงจากลอสแอนเจลิสนั้นสะดวกสบายมาก นอกจากพวกเราแล้วก็มีเพียงลูกเรือไม่กี่คน เรานั่งบนเบาะหนังนุ่ม จิบแชมเปญ พูดคุยเรื่องกอล์ฟทุกอย่างสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งประมาณ เจ็ด ชั่วโมงหลังจากบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก เครื่องบินก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเพียงหลุมอากาศ แต่เสียงกัปตันประกาศผ่านลำโพงด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดแจ้งว่า ระบบความดันอากาศส่งสัญญาณผิดปกติ เพื่อความปลอดภัย เราจำเป็นต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินนานาชาติที่ใกล้ที่สุด นั่นคือ สนามบินสุวรรณภูมิ ประเทศไทย พวกเรามองหน้ากัน แต่ไม่ได้ตื่นตระหนกนัก ด้วยวัยขนาดนี้ เราผ่านอะไรมามาก แต่พูดตามตรง พวกเราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเลย นอกจากชื่อสถานที่ท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตหรืออาหารอย่างต้มยำกุ้ง เราไม่เคยไปสัมผัสด้วยตัวเอง เครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยที่สุวรรณภูมิ เจ้าหน้าที่สนามบินรับมือสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และเป็นมืออาชีพ หลังจากผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมือง เราถูกพาไปยังห้องรับรอง สายการบินแจ้งว่าการซ่อมบำรุงต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง และน่าจะเดินทางต่อได้ในบ่ายวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่สนามบินหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาถามด้วยรอยยิ้ม และการไหว้ที่งดงาม ต้องการให้จองโรงแรมใกล้ๆไหมคะ หรือจะพักที่ห้องรับรอง แน่นอน พวกเราเลือกโรงแรม คนแก่อายุ เจ็ดสิบสาม คงนอนบนเก้าอี้สนามบินไม่ไหว ระหว่างนั่งรถลีมูซีนจากสนามบินเข้าสู่ตัวเมือง ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนไฮเวย์ยกระดับที่ทอดยาว รถยนต์ที่วิ่งกันขวักไขว่แต่คล่องตัว และตึกระฟ้าสมัยใหม่ที่เรียงรายต้อนรับ มันเป็นเมืองที่เจริญกว่าที่ผมจินตนาการไว้มาก สารภาพตามตรง ผมมีอคติว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คงล้าหลังกว่าอเมริกา แต่ภาพตรงหน้ากลับลบภาพจำเดิมๆของผมไป เรามาถึงโรงแรมหรูย่านราชประสงค์ตอนประมาณหกโมงครึ่ง หลังจากเช็คอินและเก็บกระเป๋า เพื่อนๆต่างขอตัวพักผ่อนเพราะความเหนื่อยล้า แต่ผมกลับนอนไม่หลับ อาจเพราะเจ็ตแล็ก ผมจึงลงมาที่ล็อบบี้และถามคอนเซียร์จว่า แถวนี้มีอะไรน่าสนใจในตอนกลางคืนบ้างไหม พนักงานหนุ่มตอบด้วยแววตากระตือรือร้นว่า คืนนี้ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์จะมีงาน Bangkok Countdown ครับ เป็นงานเข้าดาวระดับโลก มีการจุดพลุที่ยิ่งใหญ่มาก เดินไปจากที่นี่ไม่ไกลครับ เป็นงานที่คนทั่วโลกจับตามอง คาดว่าจะมีคนมารวมตัวกันนับล้านคนเลยครับ เมื่อได้ยินคำว่า หนึ่งล้านคน ผมถึงกับผงะ ในอเมริกา การรวมตัวของคนจำนวนขนาดนั้นมักมาพร้อมกับเรื่องร้ายๆ ผมนึกถึงเหตุกราดยิงที่ลาสเวกัส หรือระเบิดที่บอสตันมาราธอนสำหรับอเมริกัน งานใหญ่คือคำพ้องของความอันตรายและความตึงเครียด แต่ด้วยความที่ไม่มีอะไรทำและความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงตัดสินใจออกไปดู อยากเห็นกับตาว่า คนไทยจัดการกับฝูงชนนับล้านอย่างไร ในใจแอบคิดว่าอาจจะได้เห็นความโกลาหลววาย ผมเดินออกจากโรงแรมมุ่งหน้าสู่ย่านราชประสงค์ ทันทีที่ก้าวออกไป แสงไฟยามค่ำคืนของกรุงเทพพสว่างใสราวกับกลางวัน ตึกสูงระฟ้าประดับไฟสวยงาม ผู้คนมากมายหลั่งไหลไปในทิศทางเดียวกัน ยิ่งเข้าใกล้ลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์คนยิ่งหนาแน่น ผมเริ่มรู้สึกเกรง ในอเมริกา เวลานี้คงมีเฮลิคอปเตอร์ตำรวจบินว่อนๆ มีหน่วยติดอาวุธยืนคุมทุกจุด ผู้คนต้องถูกตรวจกระเป๋าอย่างละเอียด และมองหน้ากันด้วยความหวาดระแวง แต่ที่นี่บรรยากาศกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เมื่อผมเดินเข้าสู่พื้นที่งาน ใบหน้าของผู้คนกลับดูผ่อนคลาย ครอบครัวปูเสื่อปิกนิกบนพื้นถนนที่ปิดการจราจร เด็กๆวิ่งเล่นพร้อมรอยยิ้ม คู่รักเดินจูงมือกัน ไม่มีรังสีของความกลัว หรือความตึงเครียดแม้แต่น้อย ผมคิดในใจว่า คงเพราะงานยังไม่เริ่ม คนยังไม่เยอะ เดี๋ยวพอคนแน่นกว่านี้คงโกลาหลแน่ แต่การคาดการณ์ของผมผิดถนัด เมื่อผมไปถึงใจกลางลานกิจกรรม ผมแทบไม่เชื่อสายตา แม้จะมีคนจับจองพื้นที่นับแสนแล้ว แต่ทุกคนนั่งกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ในอเมริกาคงมีการตะโกนแย่งที่กันแล้ว ผมค่อยๆเดินแทรกตัวผ่านฝูงชน บนเสื่อปิกนิกแต่ละผืน ครอบครัวกำลังแบ่งปันไก่ทอด ส้มตำ และลูกชิ้นปิ้งกันอย่างเอร็ดอร่อย เด็กๆวิ่งเล่นโดยไม่รบกวนพื้นที่คนอื่น ผู้ใหญ่คุยกันเบาๆรอเวลา หลังจากเดินดูอยู่ราวชั่วโมง ขาผมเริ่มประท้วง ผมตัดสินใจนั่งพักที่ม้านั่งตัวหนึ่ง ริมทางเดิน ข้างๆผมมีคู่สามีภรรยาวัยกลางคนนั่งอยู่ พวกเขาหยิบกล่องข้าวเหนียวหมูทอดและผลไม้ออกมาจากกระเป๋าผ้า จู่ๆภรรยาคนนั้นก็หันมาหาผม ยื่นห่อใบตองให้พร้อมรอยยิ้ม ลองชิมดูไหมคะ ข้าวเหนียวหมูหวานของไทย อร่อยนะคะ เธอกล่าวเป็นภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่น ตอนแรกผมลังเล ในอเมริกาคนแปลกหน้าไม่ยื่นของกินให้กันง่ายๆ แต่แววตาที่เปี่ยมด้วยน้ำใจไมตรีของเธอทำให้ผมปฏิเสธไม่ลง ผมรับมาลองชิม คำแรกที่กัดลงไป รสชาติหวานเค็มกลมกล่อมของหมูผสานกับข้าวเหนียวนุ่มๆ มันอร่อยจนน่าประหลาดใจ ผมกล่าวขอบคุณ พวกเขายิ้มรับและหันไปคุยกันต่อ เป็นการแบ่งปันที่บริสุทธิ์ใจ ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านหลัง ผมสะดุ้งสุดตัว หันขวับไปมอง ในอเมริกาเสียงกรีดร้องหมายถึงปืนหรือความรุนแรง หัวใจผมเต้นรัว สัญชาตญาณสั่งให้หมอบลง แต่ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่แบบนั้น แม่ลูกอ่อนคนหนึ่งกำลังร้องไห้ และตะโกนเรียกชื่อลูกชายวัยห้าขวบที่พลัดหลงไปขณะขอไปเข้าห้องน้ำ ในวินาทีนั้นผมนึกถึงเรื่องเลวร้ายที่สุดอย่างการลักพาตัว พ่อของเด็กหน้าซีดเผือด พยายามแหวกฝูงชน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ผมทึ่ง ผู้คนรอบข้าง เริ่มเคลื่อนไหวราวกับนัดหมายกันมา ไม่มีการสั่งการ แต่ทุกคนรู้หน้าที่ คนหนุ่มสาวรีบวิ่งไปดูตามตรอกซอกซอย ผู้ชายวัยกลางคนช่วยกันดูแถวห้องน้ำ ผู้หญิงช่วยปลอบแม่เด็ก และถามรูปพรรณสันฐาน มีคนหยิบมือถือขึ้นมาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที และสิ่งที่ทำให้ผมอ้าปากค้าง คือเสียงใบพัดที่ดังขึ้นเหนือหัว โดรนลำหนึ่งบินโฉบลงมาเพื่อสแกนพื้นที่ ผมมารู้ทีหลังว่าเป็นโดรนของหน่วยงานความปลอดภัยเมืองอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์ความหนาแน่นและเหตุฉุกเฉิน มันถูกส่งมาช่วยค้นหาเด็กทันที ข้อมูลเด็กชายสวมหมวกแก๊ปสีฟ้าถูกป้อนเข้าระบบ กล้องโดรนกวาดหาเป้าหมาย พร้อมกันนั้น ตำรวจท่องเที่ยวและอาสาสมัครกู้ภัยก็มาถึง พวกเขาใจเย็นและเป็นมืออาชีพมาก ผมยืนมองด้วยความตะลึง ในอเมริกา ตำรวจอาจใช้เวลา ยี่สิบ นาทีกว่าจะฝ่าฝูงชนมาได้ แต่ที่นี่ทุกอย่างรวดเร็วและประสานงานกันอย่างเหลือเชื่อ ไม่ถึง ห้า นาทีเสียงวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้น เจอแล้วครับ อยู่ใกล้ซุ้มประตูน้ำ ทางด้านโซน บี เจ้าหน้าที่รีบวิ่งไปทางนั้น ผู้คนแหวกทางให้อย่างรูด ไม่มีการมุงดูหรือขวางทาง ครู่ต่อมา เจ้าหน้าที่อุ้มเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้แต่ปลอดภัยกลับมา แม่เด็กวิ่งเข้าไปกอดลูกแน่น พ่อแม่ทรุดตัวลง ร้องไห้ด้วยความโล่งใจ คนรอบข้างปรบมือเบาๆให้กำลังใจ แล้วกลับไปนั่งที่เดิมอย่างสงบ ผมตระหนักในวินาทีนั้นว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการผสมผสานระหว่างระบบที่มีประสิทธิภาพกับจิตสำนึกพลเมือง ที่น่าทึ่ง คู่สามีภรรยาข้างผมถอนหายใจโล่งอก สามีหันมาบอกภรรยาว่าโล่งอกไปที นึกว่าเป็นหลานเราเองซะอีก คำพูดนั้นกระแทกใจผม ที่นี่เขาห่วงลูกคนอื่นเหมือนลูกหลานตัวเอง พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปนานแล้ว แสงไฟนีออนสว่างใส ผู้คนหลั่งไหลมาเพิ่ม จนผมน่าจะกะได้ว่าเกินแปดแสนคนแล้ว แต่ระเบียบยังคงอยู่ ผู้คนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ขยับที่ให้กัน ผมนั่งมองภาพนี้ด้วยความรู้สึกทึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นในอเมริกามาตลอด เจ็ดสิบ ปี บนเวทีการแสดงเริ่มขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แสงสีเสียงอลังการ ดนตรีเร้าใจ ผู้คนลุกขึ้นเต้น และร้องเพลงตามอย่างสนุกสนาน แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจไม่ใช่การแสดงบนเวที แต่คือผู้ชม คนนับล้านมองไปในทิศทางเดียวกัน แบ่งปันความสุขร่วมกัน ไม่มีการผลัก ไม่มีการเหยียบกันเพื่อแย่งมุมที่ดีกว่า ผมมองดูผู้คนเหล่านั้นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ราวกับเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง จังหวะนั้นเอง ทางขวามือของผม ชายคนหนึ่งวัยราว ห้าสิบ ปี กุมหน้าอกแล้วล้มฟุบลง อาการเหมือนหัวใจวาย ผมจำได้ เพราะเพื่อนผมเป็นหมอโรคหัวใจ คนรอบข้างตอบสนองทันที มีคนโทรแจ้ง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า อีกคนจัดท่าให้นอนราบ หญิงสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนพยาบาลเริ่มทำ ซี พี อาร์ อย่างคล่องแคล่ว ผมทำได้แค่ยืนมอง ในอเมริกา รถพยาบาลคงเข้าถึงยากมากในฝูงชนขนาดนี้ แต่ปาฏิหาริย์แบบไทยๆก็เกิดขึ้นอีกครั้ง โดรนกู้ชีพลำหนึ่งบินลงมาหย่อนอุปกรณ์ เอ อี ดี เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ ลงตรงจุดเกิดเหตุอย่างแม่นยำ พยาบาลสาวรับเครื่องมาติดแผ่นอิเล็กโทรด เครื่องสั่งให้ช็อคไฟฟ้า ร่างชายคนนั้นกระตุกหนึ่งครั้ง สองครั้ง สลับกับการปั๊มหัวใจ ผู้คนรอบข้างกลั้นหายใจลุ้นระทึก ผ่านไปราวสามนาที ชายคนนั้นเริ่มหายใจเฮือกใหญ่ ชีพจรกลับมา เสียงเฮเบาๆดังขึ้น ไม่นานนัก ทีมแพทย์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์แลนซ์ก็มาถึง พวกเขาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นเปลสนามอย่างรวดเร็ว ฝูงชนแหวกทางให้เป็น ทะเลแหวก โดยอัตโนมัติ ไม่มีใครขวาง ไม่มีใครยกมือถือมาถ่ายคลิปประจาน ทุกคนส่งใจช่วยรถพยาบาลออกไปแล้ว ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติ แต่ผมยังช็อกไม่หายภายใน ห้า นาที โดรนส่ง เอ อี ดี พลเมืองดีทำ ซี พี อาร์ ทีมแพทย์เข้าถึงตัว ถ้าเพื่อนหมอเดวิดของผมมาเห็น เขาต้องไม่เชื่อสายตาแน่ๆ การตอบสนองที่นี่เร็วกว่าห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลชั้นนำของอเมริกาเสียอีก เวลาเข้าดาวมาถึง พลุนพันนัดถูกจุดขึ้นเหนือตึกระฟ้า และแม่น้ำเจ้าพระยา สว่างไสสัวไปทั่วท้องฟ้ากรุงเทพผู้คนโห่ร้อง สวัสดีปีใหม่ กอดกันและยิ้มแย้ม ผมปรบมือตามไปด้วยความตื้นตัน พลุจบลง ผมเริ่มเกรงอีกครั้ง เวลาคนล้านคนแย่งกันกลับบ้าน นี่แหละนรกของจริง แต่ผมคิดผิดเป็นครั้งที่ สาม ผู้คนลุกขึ้นอย่างใจเย็น ไม่รีบร้อน และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดก็เกิดขึ้น ผู้คนเริ่ม เก็บขยะ ครับ ผมแทบไม่เชื่อสายตา คนไทยหยิบถุงพลาสติกที่เตรียมมา หรือถุงจากร้านสะดวกซื้อ เริ่มเก็บขยะของตัวเอง เศษกระดาษ แก้วน้ำ กล่องอาหาร ไม่ใช่แค่ของตัวเอง แต่ช่วยเก็บของคนอื่นที่ปลิวตกด้วย เด็กตัวเล็กๆ เดินถือถุงช่วยพ่อแม่เก็บขยะด้วยความสนุกสนาน ภาพเด็กชายคนหนึ่งชูขวดพลาสติก เปล่าให้แม่ดูด้วยความภูมิใจ ทำให้น้ำตาผมรื้น ในอเมริกา หลังงานจบคือภูเขา ขยะที่เทศบาลต้องใช้เวลาเก็บกวาดหลายวัน แต่ที่นี่ประชาชนช่วยกันคนละไม้คนละมือ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เดินผ่านมาถามผมว่า มีขยะให้ทิ้งไหมครับลุง ผมรีบล้วงกระดาษทิชชูในกระเป๋า หย่อนลงไปในถุงดำของพวกเขา ผ่านไป สามสิบ นาที พื้นถนนที่เคยรองรับคนนับล้านกลับสะอาดเอี่ยม สะอาดจนผมลองเอามือลูบพื้นถนนดู ไม่มีเศษขยะแม้แต่ชิ้นเดียว ผมเดินเล่นต่อในย่านสยามสแควร์และราชประสงค์ แม้จะล่วงเลยเข้าสู่วันใหม่แล้ว ผู้คนยังคงนั่งคุยกันตามขั้นบันไดหน้าห้าง วัยรุ่นจับกลุ่มเต้น cover dance อย่างสนุกสนาน ผมเดินเข้าร้าน เจ็ด อีเลฟเว่น เพื่อซื้อน้ำ พนักงานต้อนรับด้วยเสียง สวัสดีครับที่สดใส เดินออกมาเจอคู่ตายายวัย เจ็ดสิบ กว่าๆนั่งจับมือกันมองไฟประดับ ผมนั่งลงข้างๆพวกเขา คุณยายหยิบส้มลูกหนึ่งยื่นให้ผม อาหารชิ้นที่สองจากคนแปลกหน้าในคืนนี้ ผมรับมาด้วยความซาบซึ้ง ตีหนึ่งแล้ว แต่บรรยากาศยังคึกคัก มีพ่อแม่เข็นรถเข็นลูกเดินเล่น หญิงสาววิ่งออกกำลังกายคนเดียวในอเมริกา การเดินเล่นกลางเมืองตอนตีหนึ่งคือการฆ่าตัวตาย อาจโดนจี้ปล้นหรือลูกหลงจากปืน แต่ที่นี่ ความปลอดภัยคืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ต้องพกปืน ไม่ต้องระแวง นี่คือสิ่งที่อเมริกันชนโหยหา แต่กลับไม่มี ผมเดินผ่านกลุ่มวัยรุ่นที่ซ้อมเต้นกันอย่างจริงจัง ผ่านนักดนตรีเปิดหมวกที่ร้องเพลงเพื่อชีวิตด้วยเสียงอันไพเราะ ผู้คนยืนฟังอย่างสงบและปรบมือให้ ผมหย่อนธนบัตรลงในกล่องกีตาร์ นี่แหละคือเสรีภาพ เสรีภาพที่จะใช้ชีวิตโดยปราศจากความกลัว ตีสอง ผมนั่งแท็กซี่กลับโรงแรม คนขับถามผมว่า มาจากไหนครับ ชอบเมืองไทยไหม ผมตอบจากใจว่า วิเศษมาก เหลือเชื่อจริงๆ คนขับยิ้มแล้วบอกว่า เมืองไทยเราอาจจะไม่รวยที่สุด แต่พวกเราอยู่กันด้วยน้ำใจครับ คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ผมคิดทบทวน อเมริกาคือมหาอำนาจที่มีเทคโนโลยีและกองทัพเข้มแข็งที่สุด แต่ประชาชนกลับอยู่อย่างหวาดกลัว แต่ที่นี่ ผู้คนไว้ใจกัน ช่วยเหลือกัน ยิ้มให้กัน ใครกันแน่ที่มีความสุขกว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วที่แท้จริง ไม่ใช่วัดที่ จี ดี พี แต่คือประเทศที่พลเมืองสามารถไว้ใจกันและกันได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ที่ห้องอาหารโรงแรม ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง ตอนแรก เดวิดฟังหูไว้หู ไม่คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่พอผมเล่ารายละเอียดเรื่องการกู้ชีพ การหาเด็กหาย และการเก็บขยะอย่างเป็นระบบ สีหน้าพวกเขาเปลี่ยนไป เดวิดยอมรับว่าแม้แต่ในบอสตันก็ทำแบบนั้นไม่ได้ เจมส์สงสัยเรื่องกฎหมาย แต่ไมค์นักลงทุนผู้มองเห็นคุณค่า กล่าวว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจ trust คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ และไทยมีสิ่งนี้ เราตัดสินใจใช้เวลาที่เหลือก่อนบิน กลับไปที่ราชประสงค์อีกครั้งตอน สิบโมงเช้า พื้นที่สะอาดเรียบร้อย ราวกับไม่เคยมีงานปาร์ตี้เมื่อคืน ผู้คนออกมาวิ่งจ็อกกิ้ง ชายคนหนึ่งยื่นขวดน้ำเย็นๆ ให้พวกเราฟรีๆ เจมส์ถึงกับพึมพำ ในนิวยอร์กไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ เราเห็นเด็กๆวิ่งเล่นโดยพ่อแม่นั่งคุยกันอย่างสบายใจ ไมค์ถอนหายใจ นึกถึงหลานสาวที่อเมริกาที่เขาไม่กล้าปล่อยให้คลาดสายตาก่อนกลับ เราแวะทานอาหารไทยที่ร้านเล็กๆ เจ้าของร้านพูดอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่นักศึกษาโต๊ะข้างๆ ลุกมาช่วยแปลเมนู และแนะนำอาหารให้ เราขอบคุณเขา เขาตอบกลับด้วยรอยยิ้ม Welcome to Thailand ครับ ระหว่างนั่งรถไปสนามบิน เรามองกรุงเทพด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดกาล แม้จะเป็นเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่มันกระแทกใจพวกเราอย่างจัง ที่สนามบิน เจ้าหน้าที่ยังคงบริการด้วยความอบอุ่น ไม่ใช่แบบหุ่นยนต์ ระหว่างรอขึ้นเครื่อง เดวิดพูดขึ้นว่า ฉันเชื่อแล้ว ที่นี่คือของจริง ไมค์ถามด้วยน้ำเสียงกังวลว่า เราจะสร้างสังคมแบบนี้ให้หลานๆเราที่อเมริกาได้ไหม สังคมที่ไม่ต้องมีปืน แต่ปลอดภัย บนเครื่องบิน ผมเปิดแล็ปท็อป พิมพ์เรื่องราวทั้งหมดลงไป ผมต้องบันทึกไว้ เรื่องเด็กหาย การกู้ชีพ การเก็บขยะ ความปลอดภัยยามค่ำคืน ไมค์ยุให้ผมโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย แม้จะอายุ แปดสิบสาม แต่ผมก็ตัดสินใจกดโพสต์ ผลตอบรับเกินคาด ภายในไม่กี่ชั่วโมง โพสต์ของผมกลายเป็นไวรัล สื่ออย่าง ซี เอ็น เอ็น ติดต่อขอสัมภาษณ์ ผมเล่าทุกอย่างออกอากาศ ชาวอเมริกันแตกตื่นและตั้งคำถาม ทำไมเราทำแบบเขาไม่ได้ เราสูญเสียความไว้ใจกันไปตอนไหน หลังจากนั้นชีวิตผมเปลี่ยนไป ผมได้รับเชิญไปบรรยายเรื่อง บทเรียนจากกรุงเทพ หลายเมืองในอเมริกาเริ่มศึกษาโมเดล ความปลอดภัยของไทย ทั้งการใช้เทคโนโลยีร่วมกับอาสาสมัคร จดหมายฉบับหนึ่ง จากคุณแม่ในชิคาโกทำให้ผมร้องไห้ เธอบอกว่าเรื่องเล่าของผมทำให้เธอกล้าพาลูกออกไปงานเทศกาลเป็นครั้งแรกในรอบห้าปี การเปลี่ยนแปลงอาจจะช้า แต่เริ่มขึ้นแล้ว ผมตั้งใจว่าจะพาหลานๆกลับไปเมืองไทยอีกครั้ง ไปให้เห็นกับตาว่า โลกใบนี้ยังมีที่ที่ความเมตตาและความไว้ใจมีอยู่จริง และหวังว่าสักวันอเมริกาจะกลับมาเป็นแบบนั้นได้ เรื่องราวของมหาเศรษฐีผู้ค้นพบสัจธรรมชีวิตในคืนข้ามปีที่กรุงเทพ จบลงเท่านี้ครับ หากคุณประทับใจในน้ำใจและปาฏิหาริย์แบบไทยๆนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานำเสนอเรื่องราวดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ